Sit and Talk นั่งคุยกันสวัสดีค่ะ EP นี้เรามารู้จักการเห็นคุณค่าและการให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ ให้เกียรติคนอื่น จงรักกันฉันพี่น้อง ส่วนการที่ให้เกียรติแก่กันและกันนั้น จงถือว่าผู้อื่นดีกว่าตัว ข้อคิดจากถังน้ำสองใบ ชายจีนคนหนึ่งแบกถังน้ำสองใบไว้บนบ่า เพื่อไปตักน้ำที่ริมลำธาร ถังน้ำใบที่หนึ่งมีรอยแตก ในขณะที่อีกใบหนึ่งไร้รอยตำหนิ และสามารถบรรจุน้ำกลับมาได้เต็มถัง แต่ด้วยระยะทางอันยาวไกลจากลำธารกลับสู่บ้าน จึงทำให้น้ำที่อยู่ในถังใบที่แตกเหลืออยู่เพียงครึ่งเดียว เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ดำเนินมาเป็นเวลา2 ปีเต็ม ที่คนตักน้ำสามารถตักน้ำกลับบ้านได้เพียง1ถังครึ่ง ซึ่งแน่นอนถังน้ำใบที่ไม่มีตำหนิจะรู้สึกภาคภูมิใจในผลงานเป็นอย่างยิ่ง ขณะเดียวกันถังน้ำใบที่มีรอยแตกก็รู้สึกอับอายกับความบกพร่องของตัวเอง มันรู้สึกโศกเศร้ากับการที่มันสามารถทำหน้าที่ได้เพียงครึ่งเดียวของจุดประสงค์ที่มันถูกสร้างขึ้นมา หลังจากเวลา2 ปีที่ถังน้ำมีรอยแตก มองว่าเป็นความล้มเหลวอันขมขื่น วันหนึ่งที่ข้างลำธารมันได้พูดกับคนตักน้ำว่า ข้ารู้สึกอับอายตัวเอง เป็นเพราะรอยแตกที่ด้านข้างของข้า ที่ทำให้น้ำที่อยู่ข้างในไหลออกมาตลอดเส้นทาง ที่ข้ากลับไปยังบ้านของท่าน คนตักน้ำตอบว่า เจ้าเคยสังเกตหรือไม่ว่า มีดอกไม้เบ่งบานอยู่ตลอดเส้นทางในด้านของเจ้า แต่กลับไม่มีดอกไม้อยู่เลยในอีกด้านหนึ่ง พอข้ารู้ว่าเจ้ามีรอยแตกอยู่ ข้าจึงได้หว่านเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ลงไปข้างทาง ด้านของเจ้า และทุกวันที่เราเดินกลับบ้าน เจ้าก็เป็นผู้รดน้ำให้กับเมล็ดพันธุ์เหล่านั้น เป็นเวลา2 ปี ข้าสามารถที่จะเก็บดอกไม้สวยๆเหล่านั้นกลับไปแต่งโต๊ะกินข้าว ถ้าหากปราศจากเจ้าที่เป็นแบบนี้แล้ว เราก็คงไม่อาจได้รับความสวยงามแบบนี้ได้ คนเราแต่ละคนย่อมมีข้อบกพร่องและข้อดีที่แตกต่างกัน ซึ่งรอยตำหนิหรือข้อบกพร่องนั้น อาจจะช่วยทำให้การอยู่ร่วมกัน ภายใต้เงื่อนไขบางอย่างที่น่าสนใจ เป็นพรต่อกันและกัน และกลายเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ได้ สิ่งสำคัญเพียงเรายอมรับความเป็นตัวตนของเขาทั้งข้อบกพร่องและข้อดี และมองเห็นสิ่งดีในตัวเขา หากเรามีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตใคร แม้เพียงบางช่วงเวลา เราก็สามารถที่จะเป็นพรกับเขาได้ด้วยการทำให้เขาเห็นค่าในตัวเอง เหมือนกับคนแบกถังน้ำที่ทำให้ถังน้ำใบที่รั่วเห็นคุณค่าของตนเอง เป็นการยากที่จะมีใครมองเห็นคุณค่าจากความบกพร่องในตัวเรา แต่ง่ายกว่าที่เราจะเรียนรู้และเห็นคุณค่าของคนอื่น การเห็นคุณค่าของผู้อื่นไม่ใช่เป็นเรื่องของมารยาท แต่เป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันอย่างจริงใจ และสะท้อนถึงชีวิตที่รับรู้คุณค่าของตัวเองอย่างถูกต้อง และแสดงออกถึงคุณค่านั้นด้วยการเคารพและให้เกียรติคนทุกประเภท เพราะทุกคนย่อมมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกัน พระคัมภีร์สอนเราอย่างไร ใน1เปโตรบทที่2ข้อ17กล่าวว่า จงให้เกียรติแก่ทุกคน จงรักบรรดาพี่น้อง จงยำเกรงพระเจ้า จงถวายเกียรติแด่กษัตริย์ พระเจ้าไม่ได้บอกว่าเราควรให้เกียรติเฉพาะคนดี แต่จงให้เกียรติแก่ทุกคน ในโรมบทที่12ข้อ10กล่าวว่า ให้เกียรติคนอื่น จงรักกันฉันพี่น้อง ส่วนการที่ให้เกียรติแก่กันและกันนั้น จงถือว่าผู้อื่นดีกว่าตัว พระเจ้าสอนให้เรามองคนอื่นดีกว่าตัวเอง พระเจ้าไม่ได้สอนให้เราเห็นว่าเราดีกว่าคนอื่น แต่สิ่งนี้ไม่ได้บอกว่าให้เรากดตัวเองลง แต่เป็นการแสดงถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน และพระพรแห่งการเชื่อฟังของพระเจ้าจะยกชูเราขึ้นในเวลาที่เหมาะสม ฟิลิปปีบทที่2ข้อ3กล่าวว่าอย่าทำสิ่งใดในการชิงดีหรือถือดี แต่จงมีใจถ่อมถือว่าคนอื่นดีกว่าตัว ในเอเฟซัสบทที่6ข้อ2ถึง3กล่าวว่า จงให้เกียรติแก่บิดามารดาของเจ้า นี่เป็นพระบัญญัติข้อแรกที่มีพระสัญญาไว้ด้วย เพื่อเจ้าจะไปดีมาดี มีอายุยืนนานที่แผ่นดินโลก การที่เราให้เกียรติพ่อแม่นั้นสำคัญมาก พระเจ้าให้เป็นบัญญัติข้อแรก และถ้าเราทำสิ่งนั้น พระเจ้าจะอวยพรให้เราไปดีมาดีบนแผ่นดินโลกและมีอายุยืนยาว มัทธิวบทที่7ข้อ12กล่าวว่า จงปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างที่ท่านปรารถนาให้เขาปฏิบัติต่อท่าน ในปฐมกาลบทที่2ข้อ7กล่าวว่า พระเจ้าทรงปั้นมนุษย์ด้วยผงคลีดิน ระบายลมปราณเข้าทางจมูก มนุษย์จึงเป็นผู้มีชีวิต ในปฐมกาลบทที่1ข้อ27กล่าวว่า พระเจ้าจึงทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ ตามพระฉายาของพระเจ้านั้น พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้น และทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง เราทุกคนทั้งตัวเราเองและคนอื่น มีคุณค่าและมีเกียรติ เพราะเราถูกสร้างตามพระฉายา คือตามรูปลักษณ์ของพระเจ้า และหากเราเองเป็นผู้เริ่มต้นเห็นคุณค่า และการให้เกียรติผู้อื่น แน่นอนผู้อื่นก็จะให้เกียรติเราเช่นกัน การที่จะได้มาซึ่งการยอมรับจากผู้อื่น เราต้องเป็นผู้ลงมือทำก่อน ผลจากการกระทำนั้นจะย้อนกลับมาสนองเราในภายหลัง แม้จะไม่ได้เกิดผลในทันทีก็ตาม เราจะมีระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวที่เหมาะสมในเวลาของพระเจ้าแน่นอน Sit and Talk นั่งคุยกัน EP นี้ เราหวังว่าทุกคนจะรับรู้ได้ว่า เรามีคุณค่าและมีเกียรติ คนอื่นก็มีคุณค่าและมีเกียรติ จงปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างที่ท่านปรารถนาให้เขาปฏิบัติต่อท่าน สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้เราเม้นหรือกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ